ส่วนที่จังหวัดน่านกำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด นำน้ำดื่มไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยซึ่งเป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยในภาวะพึ่งพิงจำนวน สามสิบ ครัวเรือนที่อาศัยอยู่ที่บ้านหนองบัวหมู่ที่ห้าตำบลป่าคาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักต่อเนื่องนานหลายวันทำให้ปริมาณแหล่งน้ำต่างๆเพิ่มสูงขึ้นและเอ่อล้นเข้ามาท่วมบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ลุ่มตลอดจนพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด เล็งเห็นความสำคัญตามหลักการว่าน้ำคือทรัพยากรที่สำคัญของชีวิตต้องมีน้ำบริโภคและน้ำใช้น้ำเพื่อการเพาะปลูกถ้าไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้แต่ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้จึงได้นำน้ำดื่มค่ะไปมอบให้ก่อนเลยสำหรับผู้ประสบภัยโดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้ป่วยที่ถือเป็นกลุ่มเปราะบางอาจจะเกิดการเจ็บป่วยได้ง่าย สำหรับผลกระทบจากอุทกภัยภายในพื้นที่บ้านหนองบัวแห่งนี้จากการสำรวจเบื้องต้นพบว่ามีบ้านเรือนได้รับความเสียหาย เจ็ดสิบ หลังและพื้นที่นาข้าวของชาวบ้านเสียหายกว่า สี่ร้อย ไร่